สวัสดีค่ะ พบกับออนนะคะใน channel ของ Benz Promotion ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่นะ a t t a Auto House นะคะ เป็นโชว์รูม Mercedes-Benz ที่เป็นดิจิตอลโชว์รูมแห่งใหม่นะคะ ใจกลางย่านถนนราชพฤกษ์เลยค่ะ และในวันนี้นะคะสถานการณ์แบบนี้ออนขอแนะนำวิธีการสั่งจองรถยนต์นะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องออกมาจากบ้านเลยค่ะ สามารถจองรถยนต์ซื้อรถยนต์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ มีขั้นตอนง่ายๆ แค่นิดเดียวเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลูกค้าเลือกรถเบนซ์ที่สนใจนะคะ หรือจะเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ ทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook นะคะ หรือจะโทรโดยตรงมาเลยก็ได้ค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลรถยนต์และโปรโมชั่นรถยนต์ค่ะ 2. เมื่อลูกค้าได้รถเบนซ์รุ่นที่ชอบแล้วนะคะ สั่งจองด้วยวิธีการโอนเงินมัดจำเข้าบัญชีบริษัท a t t a Auto House ค่ะ พร้อมแนบเอกสารนะคะ บัตรประชาชน หรือในกรณีนามนิติบุคคลนะคะ แนบหนังสือรับรองบริษัทค่ะ 3. กรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ เตรียมเอกสารไฟแนนซ์ค่ะ และทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์จะติดต่อไปเพื่อนัดเก็บเอกสารนะคะ 4. เมื่อไฟแนนซ์อนุมัติผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นัดวันรับรถกันได้เลยค่ะ เราจะเตรียมรถนะคะ เพื่อไปส่งมอบลูกค้าค่ะ 5. ทางเรานะคะจะยกรถไปส่งมอบถึงที่บ้านและที่ออฟฟิศลูกค้าเลยค่ะ พร้อมกับอธิบายการใช้งานรถนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ กับการสั่งจองรถออนไลน์นะคะ และวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำรถที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าอาจจะอยากสั่งจองออนไลน์กับเราดูนะคะ นั่นก็คือรุ่น E 300e Avantgarde ค่ะ ซึ่งรถอยู่ด้านข้างเราละค่ะ ตามกันไปดูเลยนะคะ และนี่นะคะคือรุ่น E 300e Avantgarde ค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ คือราคาพิเศษค่ะ จากปกตินะคะ 3,190,000 บาท วันนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ และลูกค้านะคะต้องอยากรู้ว่ารุ่นนี้นะคะมีอะไรน่าสนใจ และหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวออนพาไปชมค่ะ ก้าวสู่โลกสีเขียวแห่งอนาคตนะคะ ไปกับยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะคะ นี่คือ EQ Power Generation ที่ 3 ใน E300e นะคะ ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1,991 ซีซี แรงม้า 211 แรงม้าค่ะ รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงม้า 122 แรงม้านะคะทำให้อัตราเร่งดียิ่งขึ้นเลยค่ะ จาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพียง 5.7 วินาทีเท่านั้นค่ะ โดยกำลังสูงสุดที่ทำได้นะคะ ระหว่างเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้านะคะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 320 แรงม้าค่ะ คู่กับแรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับเกียร์เดินหน้าอัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G-Tronic ค่ะ ซึ่งทำให้รถประหยัดน้ำมันนะคะ รวมถึงนะคะ แบตเตอรี่ใหม่นี้นะคะ ความจุ 13.5 กิโลวัตต์นะคะทำให้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะคะ ความเร็วสูงสุด 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และใช้ระยะทางสูงสุดได้นานถึง 50 กิโลเมตรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รถที่น่าใช้ขนาดนี้นะคะ และรักโลกค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เดี๋ยวออนพาไปชมการออกแบบดีไซน์ที่หรูและสปอร์ตนะคะ ตามกันไปดูเลยนะคะ การออกแบบภายนอกนะคะ ในด้านหน้านะคะจะได้กระจังหน้าสีเงินโครเมียมค่ะ รวมถึงตรา Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะคะ แบบสปอร์ตเลยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นไฟ LED High Performance นะคะ ซึ่งได้ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วยค่ะ และกันชนหน้านะคะจะเป็นกันชนแบบสปอร์ตนะคะ รวมถึงมีเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ ช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ และนี่คือการออกแบบด้านข้างของรถรุ่น E300 Avantgarde นะคะ มาที่ล้อก่อนเลยนะคะ จะได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ และเป็นยางรันแฟตนะคะ โดยขนาดของยางนะคะ ด้านหน้าจะได้ขนาด 245 45 R18 นะคะ และด้านหลังได้ขนาด 275 40 R18 ค่ะ มาที่กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้างค่ะ รวมถึงนะคะการตกแต่งด้านข้างค่ะ จุดเด่นเลยนะคะ ที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ ก็คือขอบโครเมียมสีเงินนะคะ รอบกระจกเลยค่ะ รวมถึงนะคะคิ้วโครเมียมสีเงินค่ะ ที่ติดอยู่ด้านล่างของตัวรถตรงกับบันไดนะคะ การออกแบบด้านท้ายนะคะ จะมีโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ และมีชื่อรุ่นค่ะ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่เพิ่มความหรูหราให้กับด้านท้ายนะคะ และไฟท้ายนะคะ พร้อมไฟเบรกเป็นไฟ LED นะคะ ที่ให้ความสวยงามมากเลยค่ะ เหมือนมีประกายเพชรอยู่ด้านในนะคะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของปลายท่อไอเสียนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงินค่ะทำให้ดูรถสปอร์ตและหรูหราค่ะ และในส่วนของรุ่นนี้นะคะเป็นรถ Plug-in Hybrid แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับช่องเสียบชาร์จไฟบ้านนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดช่องเสียบชาร์จไฟบ้าน รวมถึงช่องกันน้ำนะคะ และทำการเสียบสายชาร์จที่ให้มากับตัวรถได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังค่ะ รุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะห่างนะคะทำงานคู่กันค่ะ และยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ การเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าค่ะ เพียงกดปุ่มรูปฝากระโปรงท้ายที่กุญแจรีโมทนะคะ ก็จะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้เลยค่ะ เพราะมีระบบฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านะคะ รวมถึงตอนปิดก็ง่ายเช่นกันค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะที่มีสัมภาระเยอะนะคะ สามารถพับเบาะค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวออนจะพาไปดูไฮไลท์ฟีเจอร์นะคะ ที่น่าสนใจอีกค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ และมาอยู่ด้านในนะคะของรุ่น E300e Avantgarde ค่ะ เราสามารถสตาร์ทได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เมื่อเราสตาร์ทรถมาแล้วนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ การออกแบบภายในค่ะ จะได้หน้าจอ Wide Screen Cockpit นะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของหน้าปัดนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมด 3 รูปแบบ Sport หรือ Classic ค่ะ และแบบสุดท้ายคือ Progressive นะคะ สามารถเลือกการแสดงผลได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ หน้าจอมัลติมีเดียค่ะ จะมีระบบรองรับ iOS ค่ะ Apple CarPlay นะคะ สามารถดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และถัดมานะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ พร้อมหุ้มด้วยหนัง Nappa รวมถึงสามารถปรับตำแหน่งพวงมาลัยด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยค่ะ และยังทำงานควบคู่กับ Memory Seat นะคะ ซึ่งสามารถปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่นั่งที่รองเข่า พนักพิงหรือหมอนศีรษะนะคะ ซึ่งสามารถบันทึกได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเบาะที่นั่ง พวงมาลัย และกระจกมองข้างนะคะ และในการออกแบบนะคะ จุดเด่นของรุ่น E-Class นะคะ ก็คือจะมีไฟ Ambient Light ค่ะ ที่เดินเส้นนะคะ รอบรถเลยค่ะ เปลี่ยนได้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ มาที่คอนโซลกลางนะคะ จะมีปุ่มต่างๆนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกและปรับรูปแบบการขับขี่นะคะ ปุ่มแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม Dynamic Select ค่ะ เป็นการปรับรูปแบบการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Eco นะคะ เป็นการเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่เพื่อให้ประหยัดน้ำมันค่ะ และในระบบ Comfort นะคะ ก็คือการขับขี่ที่นุ่มนวลค่ะ ถัดมาก็จะเป็นระบบ Sport และ Sport Plus นะคะ เพื่อในการขับขี่ที่สนุกหรือจังหวะที่เราต้องการเร่งแซงค่ะ สุดท้ายนะคะคือ Individual ค่ะ เพื่อต้องการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับการขับขี่ของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ถัดลงมานะคะ รุ่นนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะคะ เรามีปุ่มในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการขับขี่ด้วยไฟฟ้าและเครื่องยนต์นะคะ โดยโหมดแรกเลยนะคะ จะเป็นโหมด Hybrid ค่ะ ซึ่งเป็นการขับขี่อัตโนมัติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือไฟฟ้า รถจะเลือกการขับขี่ให้เราเลยค่ะ และในถัดมานะคะ e-mode จะเป็นโหมดการขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวค่ะ ถัดมาคือ e-save นะคะ ก็จะเป็นการรักษาระดับไฟฟ้านะคะ เพื่อให้เราวางแผนการเดินทางนำไฟฟ้ามาใช้ในยามที่เราต้องการค่ะ และสุดท้ายก็คือโหมดชาร์จนะคะ โหมดชาร์จคือการรักษาระดับแบตเตอรี่นะคะ ไม่ให้ลดลงและเน้นการใช้เครื่องยนต์เป็นหลักค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารตอนหลังค่ะ ด้วยม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ สามารถ กดปุ่มควบคุมที่ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ การออกแบบของเบาะที่นั่งนะคะ จะได้ทรงสปอร์ตค่ะ และหุ้มด้วยหนัง Artico นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านในช่องที่วางแก้วนะคะ ยังอำนวยความสะดวกกับการชาร์จโทรศัพท์นะคะ มี Wireless Charging ให้ด้วยค่ะ และรุ่นนี้นะคะยังมีระบบ Mercedes Me Connect นะคะ ซึ่งมีปุ่ม Emergency Call นะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ กรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ สามารถโทรออกฉุกเฉิน เพื่อขอความช่วยเหลือให้กับผู้ขับขี่ได้ค่ะ รวมถึงนะคะยังสามารถเชื่อมต่อระหว่างรถยนต์กับสมาร์ทโฟนของลูกค้าได้นะคะ เพื่อสั่งงานรถยนต์ผ่านมือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลดล็อกรถ ล็อกรถนะคะ หรือสั่งเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถค่ะ เพื่อเวลาขึ้นรถจะได้ไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรให้กับผู้โดยสารตอนหลังอีกบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะพามาชมห้องโดยสารด้านหลังนะคะของรุ่น E300e Avantgarde นะคะ ในส่วนของการออกแบบด้านหลังนะคะ ยังคงได้trim อลูมิเนียมเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ พร้อมไฟ Ambient Light ค่ะ ซึ่งเพิ่มบรรยากาศผ่อนคลายให้กับตัวรถนะคะ รวมถึงนะคะการออกแบบของเบาะนะคะ ก็ได้หุ้มหนัง Artico เช่นกันค่ะ และยังมีอำนวยความสะดวกนะคะ มีที่วางพนักแขนแบบนี้เลยค่ะ และที่วางแก้วนะคะ กล่องเก็บของนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีม่านกันแดดให้ด้วยค่ะ จะมีม่านกันแดดด้านข้างนะคะ รวมถึงม่านกันแดดไฟฟ้าด้านหลังค่ะ และยังอำนวยความสะดวกนะคะ กับช่องแอร์สามารถเปิดปิดได้ค่ะ และปรับทิศทางลมได้เลยนะคะ และด้านล่างในช่องนี้นะคะ จะมีที่ชาร์จไฟแบตเตอรี่นะคะ ให้กับลูกค้าด้านหลังด้วยค่ะ ผ้าหลังคานะคะ จะได้ผ้าหลังคาสีดำค่ะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ โดยลักษณะของรถ E-Class นะคะ ก็คือจะเป็นรถที่เป็นระดับผู้บริหารนั่งนะคะ หรือเป็นรถครอบครัวนะคะ มีพื้นที่นั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ลูกค้าได้ราคาที่ประหยัดฟีเจอร์ดีๆนะคะ และนั่งสบายแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ E-Class เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่น่าสนใจค่ะ และอย่าลืมนะคะ จองออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ นั่นก็คือความน่าสนใจของรุ่น E300e Avantgarde ค่ะ ยังไงนะคะ ขอย้ำอีกครั้งค่ะว่าความน่าสนใจนี้นะคะ ราคาก็พิเศษเช่นกันค่ะ จากราคาปกตินะคะ 3,190,000 เหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมนะคะ จองออนไลน์ได้ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Channel ของ Benz Promotion นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line นะคะ หรือติดต่อนะคะที่เบอร์โทรโดยตรงเลยค่ะ ให้ออนดูแลนะคะ โทรมาที่ 091-070-1022 ค่ะ หรือที่ปรึกษาการขายอีกท่านนะคะ คุณบาสนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 080-284-6149 ค่ะ ยังไงนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้นะคะ และขอกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ช่อง Channel ของ Benz Promotion เพื่อติดตามข่าวสารรถ Mercedes-Benz และโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ และสวัสดีค่ะ